ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหลวงพ่อนะฮะได้ให้หลวงพ่อมา เอาฤกษ์เอาชัยสิริมงคล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะขยับเหรอขยับ
หงายเงยๆหน่อยดิ
เงยหน่อยเหรอ
ให้เงยหน่อย
มัน
มันมองไม่เห็นทั้งหมดเอาละพอ
ใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว <laughs>
ตังพหูชนานัง เอหิตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชุมพูทีเป พระเมตตาชุมพูทีเปมัน นมนุสสานัง เอหิทัง เอ
หลวงพ่อเจิมให้คันไหนโชคดีทุกคัน นะ <laughs> ร่ำรวยทุกคันที่ผ่านมานะ ไม่มีอุบัติเหตุ ทุกคัน
ชุมพูทีเปมนุสสานัง
มีแต่ โชคดีร่ำรวยทุกคันเลย
โย
วันนี้ก็เลยเอามาให้หลวงพ่อ
โอ ตัง
ใส่อักขระเข้าไปให้อีก
พันทัง
<laughs> เมื่อเช้าแม่ให้ แม่เจิมไปละแม่เจิมด้วยดอกไม้ดอกดาวเรือง
โอจนะ
มีแต่ความมั่งคั่งรุ่งเรือง
มนุษย์
ร่ำรวยร่ำรวยแม่บอก
เอหิเมตตา
เจ๊เจิมไปด้วยเท่าไหร่เจ๊
โสติตัง
9,999 บาท
<laughs> เจ๊เจิมด้วย 999,999,900
ตังโหจนานังเอหิตังเอหิมนุสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูเตเปมนุสสานังอริโยปริโสจิตตังพันธังเอหิ
ทองทั้งเงินทั้งทอง
ตังพหูจนานังเอหิปิตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอริโยปริโสจิตตังพันธังเอ หิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เอาไหนแผ่นทองไงเว้ย
เอาแผ่นทองหน่อย
ขอแผ่นทองกันหน่อยแล้ว
อยู่ในถุงแน่นๆในกุฏิ
อยู่ในถุงหิ้วไปบนนั้นไงวะ ไม่ได้เอาลงมาใช่ไหมวะ แม่อุปกรณ์บังคับมันอยู่ที่มือทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย ให้เอาไปไม่ได้หรอกเนี่ย เอาไปไม่เป็นหรอกนะเอาวาง เป็นของบัง ให้ขับไปให้ไปเอาไปไม่ได้หรอก เอ๊ะไม่มีที่พึ่งอ่ะ อยู่ในนั้นป่าที่พึ่งอยู่ในนั้นป่า ตลับที่พึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะ
ไปไว้ตรงไหนล่ะ
มันแก่อยู่บนนั่นแหละเรา
ดูนี่มีป่ะ
ตลับสีเขียวอ่ะ อยู่บนนั่นแหละไม่ตาที่พึ่งมันก็ติดไม่ได้อ่ะเดี๋ยว มันไม่ติดให้
มันติดยากก็ติด ไอ้ตรงไอ้คอนโซลก็ได้ติด ถ้ามันเป็นผ้าไง
ยาก
ป้ายพรบอะไรอยู่ตรงไหน
ไฟแดงไม่มีพรบ
โอ้โห เอานิ้วเปื้อนนั่นไปแตะต้องติดนิ้วเลยเชียวเอง ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภัง เอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันธังเอหิ
เอามีแต่เงินมีแต่ทอง ไหลมาเทมา
พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันธัง เอหิ <laughs> ทาไอ้ ทานไอ้นั่นไม่ทั่ว เอา ไม่ติดเต็มใบจะตัว พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาพัง เอหิเมตตาชุมภูทีเปนนุสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันอังเอหิ ทำน้ำมนต์ ปะพรมลานลงได้นะบทนี้นะ พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตัง พันธังเอหิ จะเอาให้ได้สมบูรณ์ แบบสักกันหน่อยเนี่ย มันติดไม่ค่อยจะเต็มให้อะไรแล้ว มือใหม่หัดขับด้วยอ่ะ ไม่ค่อยได้ขับ นอกจากบรรดาทายาทนี่เอง ที่จะเข้ามา จับไม่ดีก็ติดมือ จะติดให้ได้สมบูรณ์แบบสักหน่อยอ่ะไอ้บนเนี่ย จะทำไม่ได้ซะแล้ว พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิราพังเอหิเมตตา ทุมภูเตเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันธังเอหิ
เพียง
พอสวยหน่อย <laughs> ไม่
<laughs>
พยายามแย่เลยเชียวฮะ
เอาลองสตาร์ทเปิดแกที่ดังไม่ดัง
เนี่ย
<laughs>
ไหนล่ะสตาร์ทไหนเรา
นั่นแนะ
เนี่ย
นั่นแนะบิดบิด
ทั้ง ไม่มีคาดมีอะไร
นั่นมี ด้านข้างด้านข้าง นี่ต้องด้านข้างกลมๆนี่
โอ้
<laughs> นั่นเป็นงานใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้แกก็ดังดี
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เนี่ย
เอาอันนี้ได้ด้วยไหม
มาให้สักทีเดียว
มา
สักทีเดียว
<laughs> ทีเดียว
จะได้ว่าคาถาจะครั้งเดียว
<laughs>
นั่นแหละไอ้บทพุทธังพหูชนานังไอหิจิตตังนี่แหละ เป็นบทที่ ซื้อได้ขายดีไง สินค้าสินขายทำน้ำมนต์ประพรมลันลงเลยเนี่ยพุทธังพหูชนานังทำน้ำมนต์แล้วก็ไปพรม ก็ไม่มีกี่ตัว สติปัญญาดี ก็จำได้ พุทธังพหูชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิริโยปริโสจิตตังพันธังเอหิ พุทธังพหูชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิริโยปริโสจิตตังพันธังเอ หิ พุทธังพหูชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันธังเอหิ เจอง่ายขายดีทำมาค้าขึ้น ให้มั่งคั่งร่ำรวยให้พาไป มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันเลยเชียวนะขี่รถยนต์คันนี้ <laughs> ยังไงล็อกกันยังไงดีว่ามันจะเพาะเลยวะ จะล็อกให้อยู่อะ จะเคียนให้อยู่สอดยังไงดีล่ะ สอดมาสอดไป ครั้งหนึ่งเคยทำไปไหนว่ามันติด มันไหลเข้าไปทางโน้นเลยว่า ไหลทั้งโคนพวงมาลัยเลยฮะ ทางปูชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานัง เอหิลาภังเอหิเมตตาชุมภูทีเปมนุสสานังอิทิโยปริโสจิตตังพันธังเอ หิ
เพียง รวย
รวยรวยรวย
รวย ชอบคำนี้แหละ <laughs>
รวยรวยรวย ให้ทำมาค้าขึ้นเชียวนะ เมื่อประตูเขาก็แดงได้เหรอไฟเนี่ยเนาะเปิดแล้วต้องแดง ไอ้คันเก่าแต่เขาเล่ามากๆกับไม่แน่เหมือนกันเนาะ
สนใจกันเจาอยู่
ถ่าย ถ่าย
คิดอยู่เหมือนกันว่า
ถ่ายถวายตังค์
นึกว่าจะได้มันเอามันเจอแต่อีปัญหาเนี่ยต้องสืบให้ได้ ให้ไม่ได้มันชัดเจนแค่ไหนมันเพียงใดมันลายจัดแค่ไหน มันลายจริงๆที่ก็ไม่ไหวแค่ไหน อย่างก็อิที่วัดโนนเต่าทองนั่นนะที่บ้านที่หลังหนึ่งที่ว่า เขาผูกคอตายที่บนบ้านนะ แล้วเขาไม่เอาแล้ว ลูกก็ไม่เอา แล้วชาวบ้านข้างเคียงเขาก็ไม่เอาแล้วให้เอาไปไกลๆแล้วบ้านหลังนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม
รีบมาบอกให้วัดโนนชาไปหน่อยเขาก็มาเตือนนะจะเอาไม่เอา
อืม
ทำไมเอาจะได้ไปบอกให้เขาที่อื่นนั่นนะ
อืมจะเอาไหม
ก็ต้องเอาเองเอาเฮ้เอา
อ๋อที่มาสร้างเป็นศาลาเหรอ
ที่มันตั้ง เดี๋ยวได้มาก็เป็นหอสวดมนต์บ้าง
อืม
หอสวดมนต์นั่นแหละแล้วก็อิกติที่ฉันอยู่นั่นแหละ ไม้เขามั่งเป็นบางส่วนนั่นนะ ไม้ของเจ้าของบ้านนะไม้ของนางตาลอุทัย
อืม
มันก็ปาฏิหาริย์ มันก็แสดงอิทธิฤทธิ์ที่ได้มานะ
อ้าวเดี๋ยวถวายปัจจั
ถวายปัจจัยด้วยโอ้มากหลายจังแล้วโอ้โห
ย อ้าวก็จะได้รวยรวยอ่ะเอาว่าให้รวยก็จะได้รวยรวยเอา
สาธุสาธุสาธุอายุโทบลโททีโรวันนโตปฏิภาณโตสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโส อธิคัจจติอายุงทัตตวะปรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัตตวาโหติยัตถยัตถูปปัจจติ ตี เวียง
ยัง
เวียง เวียงรวยรวยรวย
รวย รวย สม ปรารถนา
เอารวยยิ่งยิ่งขึ้น
เอารวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวตอนนี้ก็รวยแล้วละแต่ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป